อืม
เขาบอกว่า
ซื้อซื้อ
ถ้าไม่ซื้อก็ต้องเอาตังค์มาครับ
ซื้อ ซื้อรหัสอะไร
Roblox ครับ
เกมหรือว่าไง
เป็นเกมครับ คือไปเอาตังค์จากในห้องครับ
อืม ของใคร
ของป้าครับ
อืม แล้วถ้าเราไม่ให้เขาล่ะ
เขาก็จะไอ้ต่อยครับ
เราไปรู้จักเขาได้ไง
เขาเดินมาบอกครับว่าจะซื้อรหัสไหม ผมก็บอกไม่ครับ
อืม
เขาบอกว่า
ซื้อซื้อ
ถ้าไม่ซื้อก็ต้องเอาตังค์มาครับ
ซื้อ ซื้อรหัสอะไร
Roblox ครับ
เกมหรือว่าไง
เป็นเกมครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่เอาครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่เอาก็เอาตังค์มาครับ
คือเอาตังค์มา
คือเอาตังค์ให้เขาครับ
เท่า เท่าไร
หนึ่งพันครับ
อืม คือเป็นค่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม แล้ว แล้ว แล้วถ้าเราไม่ให้เขาล่ะ
เขาก็จะไอ้ต่อยครับ
เขาจะทำร้ายเรา เขาพูดอย่างงี้เลยเหรอ
ครับ ครับ
แล้วเคยโดนเขาต่อยไหม
เคยครับ
อืม หรือว่าไง
ทุกวันครับ
ฮะ
ทุกวันครับ
ต้องให้เขาทุกวันเลย
ครับ
สาเหตุที่ให้ทุกวันเพราะ
ถ้าไม่ให้ก็จะโดนต่อยครับ
คือเขาจะทำร้ายเรา
ครับ
อา แล้วทำไมเราไม่บอกครูในโรงเรียน
เขาไม่ให้บอกครับ เขาก็จะทำร้ายครับ
เขาขู่ว่า เขาขู่เราไว้เหรอ
ครับ
อืม แต่ แล้วเราเอาเงินจากไหนไปให้เขา
เงินจากป้าครับ
เดี๋ยว เรา เราไปเอามาไง
คือไปเอาตังค์จากในห้องครับ
อืม ของใคร
ของป้าครับ
อืม คือไป คือไปลักของป้ามาให้หรือว่าไง
ลักของป้ามาให้ครับ
อืม ทำไมเราต้องลักของป้าไปให้เขาอะ
ว่าถ้า ถ้าไม่ได้ ถ้าพี่เขาไม่ได้ตังค์พี่เขาก็จะทำร้ายครับ
อืม คือเขาขู่เราเลย
ครับ
อะ
มีโดนหนังกะติกครับ แต่ตอนนี้หายแล้วครับ
ฮะ
เคยโดนหนังกะติกยิงหลังครับ
อืม แต่ตอนที่เขามาเอาเงินกับเรา เขา เขามากี่คน
มากันสามคนครับ
สาม คน
ใช่ไหมคะ พอดีว่า ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าสอนลูกอีกคนนึงทำการบ้านแล้วก็ไปหายางลบในกระเป๋าเขา
อืม อืม
กระเป๋าพี่คนนี้เสร็จแล้วก็
คือกระเป๋านักเรียน
ไปเจอกระเป๋านักเรียนของพี่ของเขาแล้วก็ไปเจอเงิน
ครับ
ก็
จำนวนเงินเท่าไรครับ?
จำนวนเงิน เหห้าพันกว่าบาท ก็เลยถามเขาว่าเงินนี่มาจากไหน
อืม
เขาก็บอกว่าหนูขโมยเงินป้า
อืม
แต่เขายังไม่ได้บอกว่าขโมยเงินป้าไปทำอะไร
อืม
เราก็ถามถามเขาไปเขาว่า เขาก็บอกว่ามีพี่มาขู่เขาเพื่อต้องการเงิน ขู่บังคับเขาทุกอย่างคือให้เขาเอาเงินไปให้ แล้วก็ถามว่าเอาเงินนี้ไปทำอะไรพี่เขาขู่หนูก็ยังไม่รู้ พอไปไปมาสืบรู้ว่า เห็นแต่พูดว่ารหัสเกมอะค่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาลูกกลับบ้านมาทุกครั้งก็จะมีตัวเขียวมา ก็เลยถามว่าหนูไปโดนอะไรมาลูก อ๋อหนูวิ่งล้มบ้าง หนูวิ่งชนบันไดบ้าง คือเขาไม่ไม่เคยเอ่ยเรื่องนี้เลย แล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยค่ะ
หลังจาก ท หลังจาก ทราบข่าวรู้สึกตกใจไหมครับ?
ตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทำลูกอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วลูกเราก็ไม่เคยมีนิสัยแบบนี้
ถามกับพี่มหนึ่งเนี่ยมาคุยกัน
คือไกล่เกลี่ย
มาไกล่เกลี่ยในรหัสเกมที่ให้มาแล้วเล่นไม่ได้ มาประมาณนี้แล้วได้รหัสมาถึงจะเล่นได้
อืม
ซึ่งก่อนก่อนก่อนหน้านั้นเท่าที่ผมถามน้องเขาเนี่ยก็คือซื้อแล้วเล่นได้มาตลอด แต่พักหลังเนี่ยซื้อแล้วให้รหัสมาแต่มันเข้าเล่นไม่ได้
แล้วได้ ได้สอบถามไหมครับ เขาเติมทีละครั้งเท่าไรครับ?
พันก็มีนะ
สุ แล้วสูงสุดอะครับ
สูงสุดอันนี้ผมไม่ได้ถาม ผมให้เขาไปตรวจสอบอยู่วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะรู้ว่าเติมเท่าไหร่ เติมสูงสุดเท่าไหร่